ปลูกหอม
อ๋อ
เออ ทุกคนเราเนี่ยนะ กินดี ดื่มด
อื
ี
ม
ยังไงก็ด
มีหรือจะไม่ดีนั่นคือว่า
ี อาหารเลิศ <laughs> ตื่นตะลึงเลย
อย่างฉันก็ที่หนึ่งแล้วที่หนึ่งแน่นอน ทำไมยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะสวัสดีจ้าตอนนี้คุณอยู่ในรายการโป๊ะแหลกอยู่กับน้องบาร์ตี้
สวัสดีจ้า โป๊แหลก และพี่น้องต่อนะจ๊ะ
จ้า
น้องบัตตี้ วันนี้น้องบัตตี้มาในธีมอะไร
จ้าพี่ต่อ
ผีพายหรือเปล่า หรือผีทะเล
พี่ต่อดูซิดูกิฟต์ดูหน้าดูผมด้วยมาในธีมอะไรอ่ะมาในธีมของเห็นไหมท้องทะเลสีตาสีฟ้ามีปูมีปลามีกุ้งมีหอยเวลาไปไหนมาไปไหนมาไหนเขาจะได้รู้ว่าเราเนี่ยมาจากแดนไข่มุกอันดามันไงเป็นนักศึกษาสาวใต้
นี่ และครั้งนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องหัวข้อของเรื่องโป๊ะวัยเรียน
โป๊ะโป๊ะอ่า
นะ
คิดว่าทุกคนเนี่ยเคยจะต้องมีประสบการณ์อย่างนี้อยู่แล้วถูกไหมแบบว่า
ต้องเคยผ่านแหละ
เป็นเรื่องราวความโป๊ะความใสไร้เดียงสานะความไม่รู้ไงถูกไหมเออ
<laughs> หรือแก่นเซียวแบบไม่รู้ตัว
ใช่แล้วอยากพี่ต่อพี่ต่อมีเรื่องอะไรบ้างอ่ะ
<laughs> สำหรับพี่นกต่อนะ ตอนนี้เกษตรเนี่ยเป็นในช่วงวัยเด็ก เป็นในช่วงที่ทุกคนต้องเคยผ่านกันมาแหละ ก็คือการปลูกหอม
อ๋อ
เออ ทุกคนต้องเคยผ่านมาพี่นกต่อมั่นใจ
ใช่ใช่
อาจารย์ให้ปลูกหัวหอมมาส่ง
อือฮึ
ทีนี้เพื่อนในห้องเขาก็ปลูกกัน เราก็นั่งดูนั่งสแกนว่า เอ้ย คนในห้องเขาทำอะไรกัน บางคนปลูกหอมเนี่ยไปเอาดินหน้าโรงเรียนไปเอาดินหลังโรงเรียน
อ่า
บางคนหนักหน่อยก็ไปเอาดินเจ็ดป่าช้าหรืออะไรก็แล้วแต่
ขนาดนั้นเชียวเล่นของหรือเปล่า กับแบบว่าคือให้ผีดูแลเออเวลาเวลาเวลาฉันไม่อยู่ก็คือให้ผีรดน้ำอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าเออเล่นของนะ
ของเราเห็นอย่างนั้นเรารู้สึกว่า เฮ้ย ก็บ้านๆน่ะ
อ่าบ้านๆอีกแล้ว
บ้านๆ เราทำอะไรอ่ะต้องเลิศกว่าคนอื่น ต้องมาที่หนึ่ง
เป็นยังไง
เราก็เลยมองว่าดินน่ะ ก็ธรรมดา นี่ฉันใช้ปุ๋ยเลยจ้า
อืม
บอกให้ คือปุ๋ยนี่ไม่ใช่ปุ๋ยแบบเออปุ๋ยมูลสัตว์ปุ๋ยนู่นปุ๋ยนี่ปุ๋ยนั่นปุ๋ยดินไม่ใช่ ปุ๋ยนี่คือปุ๋ย ปุ๋ยเม็ดเม็ดปุ๋ยเลย คือเป็นปุ๋ยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีดิน ทั้งกระถางเนี่ยปุ๋ยหมด
เอ่อ
เทปุ๋ยครูดลงไปเลย
ทั้งกระถางก็คือใช้ปุ๋ยหมดเลย
เทปุ๋ยลงไปเลย
fierce มาก number one จ้ะ
<laughs> เริ่มต้นที่ดินอ่ะก็มาแรงแซงเพื่อนไปแล้ว
อ่า อ่าถือว่าได้
เติบใหญ่แข็งแรงแน่นอนมั่นใจ
เลิศ เลิศหนาไหมเออเลิศความคิดเธอเลิศ
เออ ต่อมาเรื่องดินแล้วใช่ไหม มีเรื่องน้ำ
อ่ะน้ำอ่ะใช่ต้องรดน้ำอ่า
เออ ใช่เพื่อนบางคนอ่ะ ใช้น้ำบ่อ
น้ำบ่อ
เพื่อนบางคนใช้น้ำประปา
อ่ะประปาเข้าใจ
เพื่อนบางคนไฮโซหน่อยใช้น้ำขวด
อ่ะน้ำขวดก็กินเหลือละมั้ง
แต่ก็ยังอยู่ในหมวดหมู่ของน้ำธรรมดา
Okay.
เราจึงเลือกน้ำแร่ เรารดเรารดหัวหอมเราด้วยน้ำแร่
น้ำแร่ เพราะว่า
เปอรีเอ <laughs> เนื่องจากว่าพี่พี่ลูกต่อมองว่าน้ำแร่เนี่ยมีแร่ธาตุ
อ๋อ
เชื่อมโยง เชื่อมโยงกับที่สิ่งที่เป็นอาหารของหัวหอม
อ๋อ
คนเราเนี่ยนะ กินดี ดื่มด
อื
ี
ม
ยังไงก็ดีใช่
มีหรือจะไม่ดีอ่ะ
มั่นใจว่าสะพรั่งกว่าเพื่อน
พรังพรู เออ
แน่นอน ทีนี้พี่นกต่อก็ปลูกเลย
มันจะยากตรงไหนละปลูกอ่ะ
เอาหัวหอมลงไป
อ่า
เอาปุ๋ยกบ แล้วก็รดน้ำ
perfect ใช่ไหม perfect แน่นอน
โอ้โห จังหวะรดน้ำ ตื่นตะลึงเลย
ทำไมมันไม่เกิดขึ้นอ่ะ
มันฟู่เว้ย
มันมันอิ่มเอมหรือเปล่ามันอิ่มเอมแบบว่าทั้งน้ำทั้งแร่ธาตุทั้งอาหารมันอิ่มเอมมันเลยแบบพรั่งพรูหรือเปล่าพี่ต่อ
เพื่อนแตกตื่น เออ คือเพื่อนอะแตกตื่นทั้งห้อง ฉันอะคือเป็นคนมองว่า เฮ้ย เราจะรู้ไหมว่าหัวหอมมันตอบสนองหรือเปล่า
อ่า
แต่อันเนี้ยมีฟอนเนี่ย
คือฟู่แล้ว
เออมั่นใจว่าหัวหอมอาจจะหายใจอยู่ก็ได้
อ่ะ อารมณ์เหมือนกับเรากินโค้กแล้วมันเลยออกมาเออใช่ไหมก็เลยพรั่งพรูแก่ความสุขอิ่มเอม
เออ วัยเด็กไง
ต้องใช่ต้องใช่แน่
คือมันอาจจะกำลังแบบออกมาแดนดีใจเอ้ย
ๆเลิศนั่นคือว่า
อาหารเลิศ
ยังไงฉันก็ที่หนึ่งแล้วที่หนึ่งแน่นอน
เออ ประมาณนั้น
ที่หนึ่งแน่นอน
ผ่านไปสักระยะหนึ่ง ของเพื่อนเขาเริ่มแตกหน่อ
อ่า
ทำไมของฉันยังไม่แตกหน่อวะ
เอาไม่แตกเหรอพี่ต่อ
ยังยังไม่มีปุ๊ดๆอะไรขึ้นมาเลย
ทำไมล่ะ
นั่นสิ คือตอนนั้นก็ เฮ้ย ใจไม่ดีละ แต่เราก็คิดว่า เอ้ย บางทีอ่ะ เหมือนกับเรา เราคิดถึงตัวเราว่า เรากินมากไป อิ่มมากไป เราอาจจะหลับ เออ เออ
กินอิ่มหนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนแล้วก็คือหลับ
หนังตาหย่อนใช่ ก็ปรากฏว่า พอถึงวันใกล้วันส่ง เหลืออีกหนึ่งวัน เฮ้ย ของเพื่อนอ่ะ เขาขึ้นมาเป็นพุ่มเป็นพวงกันแล้วนะ ทีนี้ของกูยังไม่ขึ้นมาเลย
ชิบหายแล้วค่ะ
แต่เราก็โอเคไม่เป็นไร ด้วยความต้องเผื่อไว้เนาะ กันเหนียว
เผื่อใจ
เออ
เผื่อใจ
ต้องเผื่อว่ากูต้องได้คะแนนด้วยไง กูก็ต้อง ต้องเป็น number one ด้วย
อืม
ก็เลยไปวางแผน คิด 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 ก็เลยได้แผนออกมาแผนหนึ่ง
เนี่ยเราเริ่มหน้าตาเราเริ่มมีแบบแผนการร้ายไง
ทุกคนอาจจะคิดว่า เอ้ย พี่นุชต่อไปเปลี่ยนกับกระถางเพื่อนหรือเปล่า ไม่ พี่นุชต่อไม่ทำวิธีอย่างนั้น
มันมันอ๋อถ้าแบบนี้มันดู fierce แบบ fierce แบบ fierce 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 ลายๆ fierce โกง
ถึงเวลาไปส่งอาจารย์ ของเราก็สะพรั่งกว่าเพื่อนเลยเห็นูไหมล่ะ
ๆพลังพล จะทำวิธีไหนที่บอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะฉันมันร้าย
ไปซื้อต้นหอมที่ตลาดมา แล้วก็ปักลงไป
ฉันมันร้ายกาจ
ทีนี้คือจังหวะส่งอาจารย์ก็ไปด้วยหน้ามั่นเลยอ่ะ
สิบเต็มไม่หักเลย
อืม ของเพื่อนเขาขึ้นกันสั้นๆประมาณนี้ ของฉันนี่มายา
นะ
ว
หอญี่ปุ่น
ไปถึงโต๊ะจานจ้ะ
คุณคุณต้องตะลึงนะเนี่ย
จิกหน้าไปด้วย
มาแน่สิบสิบมาแน่
ต้องเต็ม ของเพื่อนสั้นๆของกูมาแบบ อื้อหือ
สิบมาแน่
ครูเหมือนจะรู้ทัน
ทำไมอ่ะ
ครูดึงกระตุกตึก
อ๋อ
หลุดออกมาทั้งต้นเลยมึง ต้นหอมปึ้ง
เพราะเราซื้อมันไม่มีรากไง
ใช่ ฝังไว้เฉยๆฝังไว้
นี่อ่ะโป๊ะ เราไม่รอบคอบทำไมไม่ซื้อที่มันมีรากมาด้วยไง
ก็มันมีรากนะ แต่ว่ารากมันไม่เกาะไงมึง กูก็ถามว่า ทำไมล่ะ ไม่ขึ้นเหรอ ส่วนนั้นก็พูดอะไรไม่ออก ก็เลยบอกกูว่า อื จะร้องจะร้องแล้วล่ะเด็กเออ
อืมอืมอ๋อก็คือ ในเมื่อมันเข้าตัวแล้วไงเข้าเข้าตัวแล้วก็คือแบบว่าทำอะไรไม่ได้แล้วคือบีบน้ำตา นางเอกมานางเอกต้องมาก็บีบน้ำตาเหมือนจุเหมือนในเหมือนในละครไงในในในละครจะแบบว่าบีบน้ำตาบีบน้ำตา
ครูก็เลยเอาดินสอเขี่ยๆอ่าแล้วครูก็เลยเฉลยให้ฟังว่าที่มันไม่ขึ้นเนี่ย เพราะว่าหนึ่งพี่นกต่อไม่ได้ตัดจุกหนึ่งเพื่อให้มันได้แตกแตกใบขึ้นมา
ตัดจุก ตัด ตัดจุกอ๋อคือมันปาดหัวทิ้งอะเหรอ
เออปาดหัวทิ้ง
โอ้ยตัดจุกพูดซะแบบว่าเหมือนคลิปอะนะ
อ่า <laughs> กับกับประเด็นที่สองก็คือว่ามันฝังอยู่ในปุ๋ยแล้วมันร้อน
ก็คือมันร้อน
ไม่มันคงเป็นปฏิกิริยาระหว่างระหว่างน้ำแร่เปอริเอกับไอตัวที่เป็นปุ๋ยแหละละพี่นกต่อว่า
เหมือนกับว่า มันมันเหมือนประมาณว่าสารเคมีตัวนี้มันเจอนี้แล้วมันก็แบบทำปฏิกิริยาการแล้วก็แบบว่า
เออ เออ
แสดงว่ามันตายแต่วันแรกนะพี่ต่อ
เออแต่ก็คิดเหมือนกันว่ามันอาจจะเป็นการหายใจครั้งสุดท้ายเออเออแล้วก็ตายไป
กระเฮือกกระเฮือกกระเฮือก แล้วก็ตายไป แต่อย่างสงบกับปุ๋ยปุ๋ยสารเคมี
น่าสงสารมาก ใช่ สำหรับ อี พี นี้เรื่องการเกษตรเรื่องหัวหอมของพี่นกต่อมีเท่านี้
อืม
สำหรับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเราด้วย
ใช่แล้ว อี พี หน้าเนี่ยก็จะมาฟังประสบการณ์โป๊ะๆของน้องบาร์ตี้กันบ้างว่ามันจะโป๊ะแล้วมันจะแซ่บแค่ไหนทุกคนติดตามกันด้วยนะจ๊ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า